กินอะไรไปแล้วก็แน่นเจ็บชายโครงข้างขวา เจอลิฟพลัสเช้าเย็นครั้งละเม็ดรู้สึกอาการดีขึ้น ไม่แน่นท้อง อายุเจ็ดสิบก็มีอาการแน่นท้อง เจ็บชายโครงข้างขวา นอนไม่หลับ กินอะไรไปแล้วก็แน่นเป็นเดือนนะนะ ไปกินอะไรก็ไปมันเป็นมันก็รำคาญ ก็เราก็ไปหาหมอ หมอให้ยามาทานแล้วก็ไม่ทุเลาไม่สบายใจนะ เลยพอดีไปเจอลิฟพลัสในโทรศัพท์ลองสั่งมาทาน เช้าเย็นครั้งละเม็ดก็ทานไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันไม่แน่นท้อง แล้วก็รู้สึกอาการเจ็บชายโครงก็จะเบาขึ้นจะหยุดกินก็ไม่กล้าหยุดนะเนี่ยกลัวมันเป็นอีกไง ก็ลองทานดูนะ เพราะว่าทานแล้วมันอาการดีขึ้น